อ้าวสวัสดีครับพี่น้องชาว mgp นะครับเออวันนี้จะมาบอกวิธีการ เออส่งฌาปนกิจนะครับ mgp นะครับ แบบ ประหยัดนะครับว่ามันประหยัดยังไงใช้เงินแค่สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ สามารถส่งฌาปนกิจได้ตลอดทั้งปีเลย นะครับใช้แค่สามร้อยหกสิบ บาทนะครับโดยเฉพาะคน ที่เข้ามาใหม่นะครับเครื่องขุดยังไม่ครบปีเนี่ยก็ไม่มี mCash มาส่งฌาปนกิจนะครับซึ่ง ถัวเฉลี่ยรายเดือนนะครับถ้ามีคนตายเยอะ พอแกคิดว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยนะครับเพราะฉะนั้น คนใหม่เนี่ยก็ต้องหา mCash นะครับแต่หาแบบไหนนะครับใช้เงินแค่สามร้อยหกสิบนะครับผมย้ำเลยครับใช้เงินแค่สามร้อยหกสิบตอนนี้ครับ สามารถส่ง ฌาปนกิจ ได้ตลอดปีครับ อันดับแรกนะครับเราเอาเงินสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ เอาไปแลก ยู เอส ดี ที ก็จะได้เท่ากับสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ เอาไปแลก ยู เอส ดี ที มาก่อนนะครับ ไปแลกตามกระดานหรือไปซื้อเพื่อนเราก็ได้นะครับให้ได้สิบเอามาสิบเหรียญไว้งั้นเถอะครับ แล้วเอามาเปลี่ยนเป็น M-Coin นะครับเอามา swap เป็น M-Coin พอได้ swap เป็น M-Coin ได้เท่าไหร่นะครับให้เราเอามา swap เป็น mCash ใหม่นะครับเพื่อจะไปเสีย ค่าฌาปนกิจรายเดือนนะครับเอาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูภาพกันเลยครับมองให้เห็นภาพเลยครับไปที่ เบราว์เซอร์นะครับ เอาให้เห็นภาพกันเลยครับว่าเราประหยัดได้จริงไหมเอา เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเอ่อ เป็น ยู เอส ดี ที ก่อนนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพนะครับให้มันออกมาจะๆนะครับ เอาสมมุตินะครับไม่ใช่สมมุติแล้วครับ เราใช้เหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับสิบเหรียญนะครับไม่ถึงสิบเหรียญด้วยซ้ำไปนะครับ สามารถแลกเอ่อ M Coin เราตอนนี้นะครับ ยู เอส ดี ที สิบเหรียญก็เท่ากับสามร้อยหกสิบ แลก M Coin ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับ เอา swap เป็น M Coin ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับ ดูดีนะครับจำไม่ดีนะครับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญ แล้วหลังจากเราได้ M Coin หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญแล้วครับ ให้เราไป swap M Coin เป็น mCash ใหม่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เราต้องเปลี่ยน M Coin ไว้ข้างบนเปลี่ยนตรงนี้เป็น mCash ใหม่นะครับเพื่อเราจะเอา M Coin หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับมาเปลี่ยนเป็น mCash ใหม่แล้วติ๊กที่นี่ครับ แล้วติ๊กที่ mCash ใหม่นะครับ mCash ใหม่นี่ไม่มีสีนะครับ เห็นไหมครับ M Coin หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญ สามารถ swap เป็น mCash ใหม่ได้ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เห็นไหมครับ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าหากส่งฌาปนกิจค่าเฉลี่ยเดือนละสี่ร้อย สามารถส่งได้ หนึ่งปีเลยครับสิบสองเดือนเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับประหยัดไหมครับ เงินเราแค่สามร้อยหกสิบนะครับตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนเก่าหรือคนใหม่ทำแบบนี้นะครับ ทุกคน เอา ยู เอส ดี ที มาแลก M-Coin ออกไปเนี่ย ก็จะทำให้ M-Coin เนี่ยครับ ราคาขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนเท่าในแพลตฟอร์มนะครับ ทีนี้นักลงทุนเห็นนะครับ เขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมเหรียญนี้มันขึ้นตลอด นักทุนเขาก็เข้ามาซื้อนะครับ เขาก็เข้ามาซื้อแข่งกับเราเพื่อเผลอ ราคาจะสูงกว่าบนแพลตฟอร์มด้วยแพลตฟอร์มด้วยซ้ำไปนะครับ และ วิธีนี้ทำให้พวกเราประหยัดไปด้วยครับ เพราะว่าแค่สามร้อยหกสิบบาท สามารถส่งได้ตั้ง หนึ่งปี และผลตอบแทนคุ้มค่ามากครับ ที่เราได้อ่านรายละเอียดนะครับ ง่ายๆเลยครับพี่น้อง ผมมาชี้แนะให้นะครับ ตอนนี้ เพราะผอ.แกชี้แนะมานะครับ บางคนมองไม่เห็นภาพ แต่ผมทำให้ดูตอนนี้ หลายคนก็คงจะมองเห็นภาพแล้วนะครับ ก็แค่ใช้เงินแค่สามร้อยหกสิบบาท ครับวิธีนี้เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ลองเอาคลิปนี้ส่งให้เพื่อนๆดูหรือแชร์เพื่อนดูนะครับ เพราะว่า ได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งดัน M-Coin สูงขึ้น พี่น้องก็ประหยัดเหรียญนะครับ มีเหรียญอยู่แล้วก็ยังไม่ต้องเอาออกมานะครับ เอาตรงนี้ เงิน ยู เอส ดี ที นะครับ มา ใช้ก่อนนะครับ เอาเงินบาทเราเนี่ยไปแลก ยู เอส ดี ที มาทำแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันประหยัดดีครับ และบอกต่อกันไปนะครับสำหรับคนที่ยัง ไม่มีเครื่องขุดยังไม่ครบปีนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ